สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ต่ออีกแล้วนะครับผม ไปวันนี้เซลล์ต่อพามาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวมือสองเข้ามาใหม่นะครับผม นี่เลยครับผม สภาพนี้คือสภาพเดิมๆเขานะครับยังไม่ได้ทันได้ล้างนะครับผม สภาพปกติครับผม รถเกี่ยวมือสองนะครับราคาเขาจะพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับ อย่างหลังคาขาดขาดเงี้ยก็เปลี่ยนให้ใหม่ทำให้ใหม่ครับ อ่าพวกนี้ก็จะล้างใส่ประกอบเหมือนเดิมนะครับให้มันเหมือนเดิมเลยครับผม อย่างชุดอ่าชุด roller ครับผม roller พวกนี้ก็ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนออกให้ใหม่พวกสเตอร์ครับผม <coughs> ตัวนี้ตัว DC เก้าสาม นะครับเก้าสาม นะครับราคาเขาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทถึง แปดแสน ได้ครับผมดาวก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทถึง สองแสน นะครับผม เพราะมันจะมีหลายซับ ลาเขาเรียกอะไรนะ ราคาอยู่ที่ปีรถสภาพรถชั่วโมงการทำงานอะไรประมาณนี้ครับราคาแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะครับผมแต่ว่าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม พร้อมเช็คให้ใหม่อะไรให้ใหม่นะครับผม ผ่อนสูงสุดจะอยู่สามปีนะครับสำหรับรถเกี่ยวมือสองครับ DC เก้าสาม ครับผม สูงสุดอยู่ประมาณสามปีผ่อนรายหกเดือนนะครับผม งวดหกเดือนก็ใหญ่อ่างวดหกเดือนจะจ่ายงวดใหญ่อ่าทีนึงครับผม ทุกๆหกเดือนครับผม หรือลูกค้าจะอ่าผ่อนแบบรายเดือนเหมือนรถทั่วไปก็สอบสอบถามได้ครับผมจะได้เหมือนเดิม <coughs> คันนี้อีกคันนึงนะครับผมคันนี้ก็ สภาพยังดีอยู่ครับแต่ว่ามีมีต้นข้าวขึ้นแล้วครับผม จอดตากฝน ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะทางร้านจะตรวจเช็คให้ใหม่ใส่ประกอบให้เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนออกจากร้านนะครับผมนี่เลย ตรวจเช็คพร้อมใช้งานปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับ บริการส่งถึงบ้านด้วยครับผม นี่เลย มาดูรถที่คูโบต้าบ้านดุงได้นะครับผม อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม บ้านดุงอุดรธานีครับผม คันนี้ยังสภาพดีอยู่ครับผม ชุดหัวเกี่ยวก็ปกติครับผมน่าจะใช้งานไม่เยอะ ดูจากข้อมูลที่ว่าผมดูข้อมูลก็ใช้งานอยู่ประมาณพันห้าพันหกก็มีครับผมสำหรับรถเกี่ยวครับผม ตอนนี้มีสองคันครับผมตัวนี้ตัวเก้าสามนะถ้ารุ่นอื่นๆยังไม่มีเข้ามานะครับมีเก้าสามเข้ามานะครับผม ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทถึง แปดแสน ได้แล้วแต่สภาพรถ แล้วก็ปีครับผมประมาณนี้ ข้างในก็ปกตินะจะ ติดเครื่องได้อะไรได้ปกติครับ ก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรเอาไว้ให้ลูกค้านะครับผมเผื่อลูกค้าอ่าสนใจอยากถามรายละเอียดรุ่นอื่นๆนะครับ สอบถามได้ครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ เซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สอบถามได้นะครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ผมจะพาไปดูรถที่ว่าอ่าปรับสภาพทำสีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รถเกี่ยวข้าวครับผมนู่นอยู่นู่นครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ลืม ลืม ลืมเอาให้ดูนะครับผม รอแป๊บครับผม นี่เลยครับผม เป็นไงครับผม นี่ครับ รถมือสองนะครับนี่ รถมือสองแต่ว่าทางร้านไปบิวให้ใหม่ ตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ อันไหนไม่ดีคือเปลี่ยนออกนะครับผมนี่อย่างเช่น ไม่ดีก็เปลี่ยนออกใส่ใหม่ครับผมทำให้ใหม่ ปรับสภาพทำสีให้ใหม่นะครับ อันนี้คือสภาพปรับสภาพแล้วจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับผม ครับ เป็นไงครับ มือสองจะได้ประมาณนี้นะครับ ปรับสภาพแล้วครับผม อันนี้คือคร่าวๆครับผม ผมตีเปอร์เซ็นต์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับสำหรับรถมือสองในการปรับสภาพตรวจเช็คอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะมีรอยบุบบ้างอะไรบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ สำหรับรถมือสองนะครับผมอาจจะไม่เป๊ะมากครับผมแต่ว่าปรับแล้วสภาพแล้วนั่นแล้วก็โอเคดูดีขึ้นอะไรขึ้นนะครับผมใช้งานได้ปกติ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ